โอเมนกูเข้าด้วยโอ้โหไม่นะเพื่อนชิบหายแล้วเพื่อนโหแล้วมันเข้างวยต้องถอยก่อนนะทุกคนนะถอยก็เลยวิ่งเลยวิ่ง โหแล้วชิบหายแล้วไอ้แจ็ค เลยวะใจเย็นเพื่อนใจเย็นพูดใจก็ได้โอ้โห ปาโทมันมาถึงหน้าบ้านเราเลยวะ แล้วมันทิ้ง carry มันไว้อยู่ด้วยสงสัยมั่นใจกับ carry มันด้วยมันเล่นตึงใช่วะทุกคน นี่มึง diamond จริงไหมเนี่ยพวกนี้ <laughs> คือตอนนั้นผมเล่นคือแบบมัน diamond จริงไหมเนี่ยตอนนี้แล้วเก็บนันย่ามาได้สวยก่อนโอ้โหแจ็คโดนหนึ่งว่ะไปโดนแจ็คหนึ่งว่ะเอามาดิคือเล่นเก็บแจ็คมาได้ผมนะโดยแบบเหตุบังเอิญนะผมนะ โอเคเราต้องแจกคลิปก่อนนะทุกคนนะในการข้อหนึ่งของยูเอคือดูดีทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ตอนนี้ลิงมันมาแล้วนะโอ้โหลิงชิบหายแล้วโอเมนมาไงโอเมนอ้าวและซีเนียลโดด สวัสดีทุกคนครับดูคลิปนี้ด้วยผมนะสวัสดีครับตอนนี้ผมมาเล่นกับ FC ครับผมนะตอนนี้ ไม่ใช่แล้วหรอกตอนนั้นอ่ะผมกำลังแบบหาคลิปยังไงแต่ผมแบบรู้สึกเหงาๆผมนะ solo rank เหงาๆไงและเห็นแบบFC คนหนึ่งที่ผมมาเล่นกับ stream ผมนะคือที่คนเล่นซีเนียลทุกคนนะที่เล่นซ้ำนะผมเห็นว่าน้องเขาว่างและตั้งตีด้วยผมนะผมก็ขอแจมกับตีของน้องด้วย ไม่ใช่หรอกผมเหงา <laughs> ตีของน้องก็ดีอยู่นะทุกคนนะแต่ละคนก็ ถือว่า เอาเรื่องว่ะแล้วก็โอเมนโอ้โหโอเมนพลังแฝง <laughs> โอเคนั่นสงสัยน่าจะหัดเล่นครับผมนะ เดี๋ยวแนวนะผมเป็นคอนคนเดียวและดูตี้น้องผมนะตี้น้องจับตาดูดี ปั๊บแป๊บ เรียบร้อยก็นะผมน่าจะแหวกไหวอยู่นะทุกคนนะ โอ้โหแต่ฝั่งตรงข้ามนี่ถือว่าตัวเอาเรื่องนะทุกคนนะมีแต่ตัวเบต้ายกเว้นนาตาย่านะดายาเคียวเลนที่เหลือก็ถือว่าเอาเรื่องจัดเลยแต่ตัวเราก็ดีครับผมนะ โอเมนเขาว่าเป็นโอเมนหัดเล่นนะทุกคนนะก็ไม่เป็นไรสงสัยเกมนี้ก็นะ diamond เยอะก็ฝั่งตรงข้ามน่าจะมีเป็น diamond บ้างนะทุกคนนะตอนนี้ก็น่าถือว่าสูสีกันอยู่หรอกนะผมก็แบบเล่น UA ผมนะตัวที่แบบล็อกมงไว้เรียบร้อย MVP โอเคทางงานเราก็มาเริ่มเกมกันต่อผมนะตอนนี้ UA ชนเลนกับนาตัญญาและแน่นอนนะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นแจ็คนะ ก็ต้องระวังหน่อยนะภูมิเนี่ยเดี๋ยวหน่อยผีหลอกมา แล้วดูเหมือนเลนบนโดนก่อนนะชิบหายอะไรเอลสูกูและแจ็คไม่ได้มาเดินเอ้ยแจ็คไม่ได้มาเดินตามมา กลางเขานะโอ้โหเรียบร้อยเอลสูกูไม่ขาดไม่แคล้ว <laughs> ก็ไปช่วยอีกแล้วว่างั้น <laughs> โอ้โหแต่ถือว่าผิดคาดนะผมนะผมนึกว่าแบบแจ็คเขาจะมาเดินกับเมย์นะผมนะ แล้วตอนนี้แจ็คมาผมนะผมก็ได้ใส่ skill ไปดูดิผมนะ damage โอ้ดูดิคือแจ็คเกือบตายทุกคนนะไม่ใช่อะไรหรอกคือ damage เวทนะคือต้นเกมนะคือเวทนะมันชนะทุกอย่างอยู่แล้วอ้าวชิบหายละซีเนียลกูโอ้โหดีนะซีเนียลยังมีนะผมนะเอาแล้วแจ็คเลือดน้อยผมนะโอ้โหไม่รอดนะแจ็คผมก็ได้ flick มาและเก็บแจ็คมันมาได้ผมนะแล้วเราก็เกือบตายเหมือนกันโอเคและแน่นอนฮะตานี้ carry เราเป็นเอลซูผมนะซึ่งผมก็เป็นยุยซึ่งแน่นอนฮะเป็น combo สายโปผมนะ combo นี้เป็น combo ที่โคตรน่ารำคาญมากผมนะ แถมฝั่งตรงข้ามไม่มีเฮเลนด้วยถือว่าแบบเป็นแบบ combo ที่แบบโคตรน่ารำคาญผมนะเมื่อไม่มีเฮเลนอ้าวแล้วเอลซูสงสัยเราหิวผมเอลซูเราหิวไหวไหมเอลซูไหวไหมโอเคมารับนิดหน่อยผมนะ ในสายนี้ผมก็ได้มาเอามังกรกับป่าและก็ carry ครับผมนะและแน่นอนฮะ carry ไอ้ป่าเราเหลือเลือดน้อยผมนะซึ่งเป็นซินเนเทียและเลือดร้อยคิเลนน่าจะหมายหัวซินเนเทียไว้ผมนะรอดไหมเนี่ยผมต้องไปช่วยแล้วผมนะ โหรอดไหมรอดไหมโอเค ใส่ skill ไปก่อนผมนะแล้วก็ได้ฆ่าคิวเลนมาได้ผมนะแต่ ป่าเราก็ตายด้วย mage ฝั่งตรงข้ามเหมือนกันผมนะอุ้ยเมื่อกี้นะถ้าแบบแหมถ้าแบบ ยัง cooldown เล็กน้อยนะนายย่าเก็บเอาเรื่องนะทุกคนนะเมื่อกี้ นายย่าไม่กลับวะไม่กลับวะเราเฮ้ยไม่กลับเหรอเดี๋ยวก็วูบหรอกนาตาญานะไม่กลับบ้านนะโอเคเราเคลียร์คลิปก่อนนะทุกคนนะเราก็ได้เดินก่อนนะแต่ก่อนอื่นเดินไอ้ก่อนเราเดินเราเก็บเลือดไปก่อนนะเดี๋ยวโดนคิวเลนไหล โอเคก็ไปเติมบนต่อผมนะก็แค่นี้แหละนะ ก็ไปเติมบนต่อเลือดโจ๊กเกอร์ผมนะกับแคลกเท่านั้นแหละ เนี่ยเอาโจ๊กเกอร์ว่ะมาดิโจ๊กมาดินี่แหละโจ๊กเกอร์ก็แพ้ยูอื่นนี่แหละทุกคนนะโอ้โหแล้วใส่แก๊กเอาแล้วแก๊กดุงเดิมด้วยว่ะโอ้โหแล้วมัน flick ตามด้วยประเด็นเรียบร้อยแล้วก็ ulti ขัดแก๊กไปก่อนนะผมนะ แม่เกือบตายแล้วทีกูโอ้โหซีเนียลโดดว่ะ หายผมนะต่อไปก่อนนะขอแป๊บนึงโอ้ย ไม่ได้ไม่ได้นิดหนึ่งก็ไม่ได้วะ <laughs> นึกว่าจะโดนแก๊กซะละแล้วก็ต้องระวังโจ๊กด้วยนะทุกคนนะโอเคตอนนี้นาฬิยามาเติมผมนะตอนเนี้ย แล้วซีเนียลโดน <laughs> ซีเนียลโดนไหวไปซีเนียลโอ้โหแล้วลิงมันขึ้นมาครับผมนะมันขึ้นมาไกลมากเลยแต่เราก็ได้ Dark Slayer มาครับผมนะโอเคหลังจากเราใช้คลิปกลางเสร็จแล้วก็มาเติมบนตามปกติครับผมนะเราต้องมาตอนแรกโจ๊กเกอร์อ้าวแล้วเอลสูกูโดนไม่รอดนะผมนะเอลสูโอ้โหหายบอกให้ <laughs> หายโอ้โหบนสี่ว่ะทุกคนต้องระวังนะบนสี่เนี่ยระวังมันโถมนะทุกคนโอ้โหสี่ตัวเลยว่ะ โอเคเราต้องเคลียร์คลิปให้ได้ก่อนนะทุกคนนะตอนนี้เอามาไหมล่ะมาไหมล่ะ โอ้ต้องระวังนะทุกคนนะตอดไปก่อนนะหูยเกือบแล้วไอ้แก๊กกูแล้วซีเนเทียกูโดนไงโอ้โหต้องแบบตอดก่อนนะตอดแทงหลังโอ้โหเรียบร้อยครับซีเนเทียแล้วคิเลนเข้าชิบหายแล้วกู โอ้โหกูยังปล่อยไอ้ตีโอ้โหชิบหายแล้วไม่น่ารอดแล้วผมนะโอ้โดนคัมมิ่งโซน โอเคในฉากนี้ก็ตามปกติครับผมนะเราก็ได้ Dark มาเรียบร้อยโอ้โหแต่เจ็บอยู่นะน่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะไอ้นาตัญญานะเอาแล้วเอลสูยิงโดนผมนะเอาแล้วธัญญาตายว่ะมันตายอะไรวะทุกคน เมื่อกี้เลือดมันก็เหลือน้อยอยู่นะ มันตายเลยวะ <laughs> เฮ้ยเอลสูมันมีสถานะเผาไหม้เหรอวะเอาแล้วชิบหายแล้วไงเพื่อนกูโอ้โหลิงมาเรียบร้อยเพื่อนโชคดีโอ้โหรอโอ้โหเดี๋ยวโอ้ไม่นะทำอะไรเนี่ยความจริงไม่ใช่ผมว่าจะรอขัดแก๊กครับผมนะแต่มันฟิกใส่เลยวะ โอเคครับผมเพิ่งเกิดแหละเพื่อนเราก็เพิ่งตายไม่ใช่เพิ่งตายดิตายนานแล้วไงเลยผมต้องการคลิปอีกแล้วนะทุกคนนะจะต้องระวังแก๊กดึงด้วย ไอ้ตัวนี้ยิ่งเสียวอยู่นะโอเคใส่ก่อนนะใส่ก่อนกันคลิปให้ได้ก่อนนะโอ้ยอะไรเป็นไงเป็นไงเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โหแล้วเพื่อนเราก็นะพูดคุยกันก่อนนะทุกคนนะโอ้โหเดี๋ยวโจ๊กมาโจ๊กมาชิบหายเลยโจ๊กมา มาดิโจ๊กมาดิ โอ้โหไอ้แก๊กนี่มันก็ดึงนะ เดี๋ยวสัวเป็นไง ก็นะก็สถานการณ์ตอนนี้ มันย่ำแย่นะทุกคนนะสิ่งที่ง่ายๆคือเราต้องยื้อต้องรอ late ทุกคนนะคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือมันมีต้นเกมทั้งนาตัญญาคิวเลนโจ๊กเกอร์นี่ต้นเกมหมดเลยนะฝั่งเรามี late กับอูเยอะอยู่นะ late โอเมนก็ late นะโอเมนทุกคนนะ โอเคตอนนี้เราต้องการป้อมกลางมากเลยนะทุกคนนะโอ้แต่โจ๊กเกอร์ก็ยิงมาผมนะรอครับรอตอนเอาและเอลสุกูโดนดึงโอ้โหเดี๋ยวนะมันรอดมาได้นะทุกคนนะ โอ้แต่เพื่อนกูโดนดูดชิบหายละเอาเอลสุโจ๊กเกอร์โอ้โหเกือบตายแล้วทุกคนเอาคิวเลนมา ปึ๊บเข้าไปเป็นไงเรียบร้อยเก็บคิวเลนมาได้แต่ตอนนี้เลือดผมน้อยนะผมนะแต่ผมไม่กลับไงไอ้เราเนี่ยก็ใจนักสู้ผมนะโอ้โหตัวเจ็บละมาดิโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โอ้โหแล้วมันโดนบังไฟกูไงโอ้โห โอ้ในฉากนี้เหมือนมีคนต้องการความช่วยเหลือผมนะเลนบนโดนไล่มาอย่างแน่นอนนะผมนะ
But an open wound surrounded by sharks.
เป็นไงเป็นไงเอาไงทุกคนตอนนี้ต้องปล่อยผมปาเข้าไปเต็มเต็มไหมนะ เต็มเต็มไหมนะโอ้โหลิงฟิกเลยว่ะทุกคนโอเคลิงฟิกแล้วลิงฟิก ถือว่าใช้ได้ผมนะลิงเสียฟิกนะมันก็ไม่ตายขนาดนั้นนะ damage ยุย ไม่ <laughs> กลัวอะไรขนาดนั้นวะ โอเคตอนนี้นะต้องแบบรอนะค่อยๆต่อเลื่อนไปก่อนเคลียร์ creep ก่อนนะทุกคนนะ โอ้แต่มันก็เคลียร์ creep ยากเล็กหน่อยนะยุ้ยโอเคและดูเหมือนฝั่งตรงข้ามก็ไม่กล้าเข้าผมนะและซึ่งตอนนี้เกมเรานำอยู่นะไอ้เกมเราตามอยู่นะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็ได้แค่ต่อทุกผมนะเราเช็คพุ่มไปก่อนนะ โอเคดูเหมือนฝั่งตรงข้ามจะมาเคลียร์เป็นไงเรียบร้อยผมนะโอ้ยถ้าเมื่อกี้เอลสูยิงโดนนี่คือเจ็บหนักเลยนะทุกคนนะอ้าวแล้วซินเทียกูแตกว่ะ อ้าวชิบหายแล้วซินกู <laughs> โอ้ยเนี่ยผมอะคือเหมือนคิดถึงเหมือนผมอะผมเล่นซินตอนแรกผมก็มักจะเดี่ยวเงี้ยแหละทุกคนนะ คือผมชอบเล่นแบบบุกเดี่ยวมากเลยครับตอนผมเล่นซินตอนแรกไงอ้าวแล้วเอลสูเป็นไงเอลสูกูโอ้โหโดน coming soon ปะน่ะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันจะฆ่ากูปะเนี่ยพวกเนี้ย โอเคต้องระวังนะเคลียร์ creep ไปก่อนนะสิ่งที่สำคัญคือการเคลียร์ creep ครับผมนะคือให้ฝั่งตรงข้ามมี creep เล่นไงเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะมาดิตอนนี้โอ้เจ็บเอาเรื่องนะเจ็บเอาเรื่อง
What just
เคลียร์ไงฮะเอาไงตอนนี้เพื่อนเราโดดใส่ครับผมนะแล้วโดนดึงเอาไงต่ออู้แก๊กเจ็บครับผมแก๊กเจ็บหนักครับผมนะ อะไรฮะเอลสูก็ <laughs> ยังดีไม่โดนว่ะใจเย็นใจเย็นนะเอาละคิวเลนเข้าไหมนะ โหไม่เข้าว่ะมันเปิด ulti คูว่ะ แล้วก็เช็คพุ่มต่อครับผมนะกลัวลิงเข้ามา ลิงมันก็ยิ่งอันตรายกว่าคิวเลนนะทุกคนนะคิวเลนมันยังพอมีอะไรบ่งบอกไงแต่ลิงไม่ไงโอ้เจ็บหนักครับผมนะ โอ้เจ็บหนักเอาเรื่องเจ็บหนักเอาเรื่องว่ะโอเคดูมาตอนนี้ฝ่าเราบอกว่าให้ฟาร์มนะป่าเราจะฟาร์มครับผมนะ แล้วตอนนี้แจ็คฝั่งมันเริ่มมาผมเริ่มบึกคือเข้ามาแล้วผมนะ แล้วไงมันเริ่มเปิดมาแล้วไงโอ้ยสูเราหนีมาได้ผมนะ ต้องระวังนะตอนนี้โอ้แล้วแจ็คกูว่าไงครับแจ็ค โหแล้วมันดึงโดนด้วยยัดเข้เดี๋ยวโห ตึงเกินแจ็คเอาแล้วโอเวนกูเข้าด้วยโอ้โหไม่นะเพื่อนชิบหายแล้วเพื่อนโหแล้วมันเข้าไงไม่ต้องถอยก่อนนะทุกคนนะถอยก็เลยวิ่งเลยวิ่ง โหแล้วชิบหายแล้วไอ้แจ็ค เลยวะใจเย็นเพื่อนใจเย็นพูดจาก็ได้โอ้โห ปาโทมันมาถึงหน้าบ้านเราเลยวะ แล้วมันทิ้ง carry มันไว้อยู่ด้วยสงสัยมั่นใจกับ carry มันด้วยมันเล่นตึงจังวะทุกคน นี่มึง diamond จริงไหมเนี่ยพวกนี้ <laughs> คือตอนนั้นผมเล่นคือแบบมัน diamond จริงปะเนี่ยคนนี้แล้วเก็บนั้นเนี่ยมาได้สวยก่อนโอ้โหแจ็คโดนหนึ่งว่ะไอ้โดนแจ็คหนึ่งว่ะมาดิคือเล่นเก็บแจ็คมาได้ผมนะโดยแบบเหตุบังเอิญนะผมนะ โอเคเราต้องแจกคลิปก่อนนะทุกคนนะในการข้อหนึ่งของยูเอคือดูดีทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ คือดูยูเอเนี่ยคือ skill มันอะมันเหมือนแบบ ulti แวนทุกคนนะ skill 2มันอะ คือถ้ามันแบบศัตรูอยู่ใกล้มันอะไปชิดมันอะคือถ้ามันโดน skill 2มันโดนเต็มๆเลยนะทุกคนนะโคตรแรงเลยบอกให้ โอเคฮะเนื่องจากไพ่เมื่อกี้ตอนนี้คือทีมเราก็ได้กลับมาบุกแล้วผมนะซึ่งแน่นอนฮะเงินเรายังนำอยู่ไงแล้วเราก็บุกไงเป็นไงเราเป็นฝ่ายบุกไงไม่กลัวไงไม่กลัวตอนนี้ และฝั่งตรงข้ามมันก็เล่น safe แล้วทุกคนนะโหมันควรเล่นกระตึงอยู่นะฝั่งตรงข้ามเนี่ย โหแล้วโดนไงเจ็บอยู่นะโอเคตอนนี้ก๊อตเกิดนะผมนะ แต่เพื่อนเรามันสงสัยมันจะเอาผมนะสำหรับผมไม่นะอย่าเลยคือฝั่งตรงข้ามเห็นไหมสกอร์เราก็โดนตามฝั่งตรงข้ามเงินก็เยอะกว่าเรา เราเปิดไม่ไหวแน่นอนนะผมนะแต่เพื่อนก็เปิดเรียบร้อยผมก็พยายามตอดให้ครับผมนะ พยายามใช้ skill ขวางให้ผมนะเล็งที่โจ๊กเกอร์อย่างเดียวผมนะตอนนี้ เล็งโจ๊กเล็งโจ๊กเล็งโจ๊กเลยฝั่งตรงข้ามเข้าแล้วไงตอนนี้ โอ้โจ๊กเกอร์ก็หนีไปแล้วนะทุกคนนะตอนนี้นาตาลีมาเอาไงนาตาลี โอ้โหเรียบร้อยเอลสูกู <laughs> เอาโจ๊กมันมาทุกคนชิบหายแล้วโหมันจะใส่กูออกมาดิโจ๊ก ทำไมอ่ะไปผมนะถอยตอนนี้ลิงมันมาแล้วนะโอ้โหลิงชิบหายแล้วโอเมนมาไงโอเมนเอาแล้วซีเนียลโดด ชิบหายแล้วโอ้โหเดี๋ยวทิ้งกูไปไหนเห็นนะชิบหายโอ้โหโอ้โหมัน flick มาด้วยโอ้โหผมขอโทษพี่ผมไม่ให้มึงแล้วโอ้โหเรียบร้อย shutdown โอ้โห <laughs> ไม่นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร <laughs> โอเคฮะและตอนนี้ผมได้ไปดู item ผมนั้นและผมเห็นอะไรผมอ่ะเมื่อกี้มูลาผมนะซึ่งแน่นอนนะมันไม่ใช่ carry เราออกมันคือโอเมนครับผมนะ <laughs> ก็แน่นอนเขาหัดเล่นครับผมนะคือพลังแฝงกับ SQ คนก็เห็นนะต้นคลิป ก็เป็นเรื่องปกตินะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ไหนแบบไอ้ไหนเป็นคนคิดว่าแบบให้โอเมนออกมูลา <laughs> กูยังงงแล้วใครคนต้นคิดว่า โอเคนะตอนนี้คือฝั่งตรงข้ามได้ dark ผมนั้นและดูดีสกอร์14 24โอ้โหโอ้โหแล้วอุสุก็เดินดึงแล้วดึงบ่อยเราโดนโอ้โหเรียบร้อยโดนฟิกดูดไม่น่ารอดครับเอลสู อ้าวแล้วคิวเลนมันจะ coming soon กูไอ้ประเด็นโอ้โหเราต้องอยู่กับพี่ป้อมช่วยผมด้วยโอ้โหไอ้ลิงมันจะมาไอ้ลิงมันจะมาไอ้ลิงมันจะมามาดีมาดีไอ้ลิงมาดี โอ้เอาเรียบร้อยครับโอ้โหหายไปเลยโอ้โหไม่น่ารอดร่วมนะเรียบร้อยโอเมนกันคนเดียวไม่ไหวนะทุกคน เรียบร้อยฮะแพ้ตาม step เฮ้โอ้โหแม่กูอยากรู้จริงๆว่าฝั่งตรงข้ามมึง rank อะไรกันวะโหเรียบร้อยฮะตอนนี้ผมก็ได้ MVP ตามปกตินะ ตัวนี้มันเป็นตัวล็อกมงอยู่แล้วผมล็อกมงล็อกมง ล็อกมง MVP นะทุกคนนะตอนนี้ โอ้ยมาครับมาได้เวลาดูแล้วไอ้โสมหน้าพวกฝั่งตรงข้ามมันตึงจังวะทุกคน เริ่มเลยโอ้ยจะแค่ โอ้ นะ โอ้โหอดีตคอนทั้งนั้น เค